สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับนี่คือผมอาจารย์ต่อผู้สร้างศาสตร์บุรพเทวาสำหรับคลิปนี้ไม่ใช่ดู playlist เนอะไม่ใช่คุยกันต่อ แล้วก็ไม่ได้คุยเรื่องตัวเลขด้วย ไม่ได้คุยเรื่องการพยากรณ์ใดๆครับ แต่กำลังหยิบเอาเรื่องของจิตวิทยาประยุกต์เนี่ยขึ้นมาเล่าทุกท่านฟัง ด้วยความที่ผมเองเนี่ยในอดีตก็เคยเป็นอาจารย์สอนจิตวิทยาในสถาบันอุดมศึกษาเอกชน แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษในมหาวิทยาลัยของรัฐด้วย รวมไปถึงยังเป็นวิทยากรด้านจิตวิทยาด้วย แต่วันนี้เนี่ยอาจจะด้วยความที่ตั้งแต่โควิดระบาดหรืออะไรก็ตามเนี่ยบทบาทด้านการวิทยากรเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างลดไปมากเลยทีเดียวแหละนะครับ อาจจะหายไปเลยก็ได้บอกแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้มัน ว่าไงเนี่ยเก็บไว้กับตัว ก็อยากจะหยิบมาเล่าให้ฟังดังนั้นเนี่ยหลายท่านที่อาจจะได้ฟังคลิปนี้เนาะถือว่าเป็นเกร็ดความรู้นำไปใช้ดู ถ้าใช้แล้วเกิดประโยชน์อย่าลืมมาแลกเปลี่ยนเล่าให้ผมฟังด้วยแล้วกันสำหรับคลิปแรกครับกำลังพูดถึงการสั่งจิตตนเอง การสั่งจิตตนเองเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร อธิบายแบบนี้ว่าการสั่งจิตตนเองจะทำให้ท่านนั้นพบแนวทางใหม่ๆ และพบความสำเร็จใหม่ๆ ปรับพฤติกรรมบางอย่างของท่านได้ เป็นพฤติกรรมที่เราคิดว่ามันไม่พึงประสงค์ พฤติกรรมหรือบางอย่างที่ทำให้เรานั้นเป็นทุกข์อยู่กับบางสิ่งบางเรื่องราวในปัจจุบัน การสั่งจิตนั้นสามารถที่จะทำได้แล้วไม่ยากทำด้วยตนเองไม่ต้องใช้เงินทองอะไรมากมาย ไม่ต้องใช้เทคนิควิธีการอะไรซับซ้อน เพียงแต่ว่าอาจจะต้องทำจนเป็นนิสัย ไม่ต้องไปฟังจากใครเลยวันนี้ผมพูดแบบตรงไปตรงมาเลย ไม่ต้องไปบอกอู้เชื่อพลังนู่นนี่นั่น นี่คือสิ่งที่มาจากอำนาจในตนพลังของท่านเองในการที่สั่งตนเองครับ การสั่งจิตเนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับอะไรมั่งมันคือการที่เราพยายามบอกตัวเอง สิ่งที่เราบอกตนเองนั้นไม่ได้หายไปไหนนะ สิ่งเหล่านี้จะลงไปอยู่ในจิตไร้สำนึกของเรา จิตไร้สำนึก unconscious mind เนี่ยเป็นจิตที่ต้องบอกว่ามันคือรากฐานของพฤติกรรมทั้งหมดที่เรานั้นแสดงออก มันคือสิ่งที่เรานั้นมีอยู่มากแต่เรานั้นไม่รู้ตัวตามชื่อครับ unconscious mind จิตไร้สำนึก ไร้สำนึกแสดงว่าไม่สามารถสำนึกระลึกรู้ได้ แสดงออกในรูปของความฝัน อาจจะสามารถที่จะดึงออกมาได้ในแง่มุมโดยการใช้เทสทั้งหลาย หรืออาจจะใช้การสะกดจิตก็สามารถทำได้ หรือสลิปทั้งพลั้งปากเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ทราบถึงจิตไร้สำนึกได้ ส่วน test เนี่ยต้องเป็น test ที่ เป็นพวกเช่น Rorschach test นะ ถ้าท่านไปทำ test ที่เป็นข้อการตอบสนองธรรมดาบางทีมันไม่ได้เนาะ อันนี้คุยให้ฟังแบบนี้ลึกๆเนี่ยไม่คุยนะครับ ไม่ได้สอนจิตวิทยาอยู่ เราคุยกันแบบนี้ว่าจิตไร้สำนึกคืออะไร จิตไร้สำนึกคือที่ที่เราเก็บประสบการณ์ต่างๆ ความคิดความจำความรู้สึกที่เราคิดว่ามันลืมมันหายไปแล้ว เราพยายามเก็บกดไว้ มันหายไปครับ เราคิดว่ามันหายไปแล้วล่ะ เช่น ท่านเคยโกรธใคร ท่านเคยเกลียดใคร ท่านเคยหลงรักใครมากๆ เคยประสบการณ์อะไรที่มันเจ็บปวดมากๆ ประสบการณ์ที่ท่านกลัวมากๆ ตั้งแต่วัยไหนไม่ทราบ มันไม่ได้หายไปไหนนะ ท่านนึกท่านลืมไปแล้วแต่จริงๆมันลงมาอยู่ในจิตไร้สำนึก คำว่าลืมไม่ได้ลืมเหตุการณ์ แต่ลืมความรู้สึกที่เกิดขึ้น เช่น สมมติบางท่านเนี่ยเคยเกิดประสบอุบัติเหตุ อาจจะเคยถูกรถชนหรืออะไรก็ตามเนี่ย แล้วใหม่ๆเนี่ยมันก็คงมีทรมาเนอะ มันเป็นความกลัวที่มันสะเทือนจิตใจอยู่ แต่พอระยะเวลามันผ่านไปเนี่ยจำเหตุการณ์ได้ แต่ความรู้สึกหวาดกลัวเนี่ยมันก็หายไปตามเวลา แต่จริงไม่ได้หายไปไหน มันจุดจิตไร้สำนึก เช่นผมเองเนี่ย เรียนแบบนี้นะครับว่าเคยเป็นประสบการณ์หนึ่งเนอะ เช่นเคยแข่งกีฬาแล้วฟันหักเนี่ย ไม่ได้กลัวนะ แต่ตอนนั้นเป็นวัยรุ่นเนี่ยมันก็รู้สึกเฮ้ยเสียเซลล์นะฟันหัก พอฟันหักเนี่ยจริงๆแล้วมันผ่านมาอุ้ยนานมากมายแล้วนะครับ20กว่าปีเนี่ย20กว่าปีเนี่ยมันน่าจะคือผมจำเหตุการณ์ได้แต่จำความรู้สึกไม่ได้แล้วแหละว่าเฮ้ยความรู้สึกกังวลหรือเสียเซลล์หรือเฮ้ยจะรักษาได้ไหมอะไรยังไงมันเป็นอย่างไร แต่บางครั้งบางทีเนี่ยมันก็ฝันขึ้นมาได้นะไม่ต้องไปเชื่อมโยงกับอุ้ยลาฝันฝันว่าฟันหักแล้วไม่ดีอย่างไร อันนี้มันมีประสบการณ์เก่าอยู่ เพราะว่าอะไรจิตไร้สำนึกแสดงอ่อนรูปของความฝัน ซึ่งไม่ใช่แค่นั้น ลองยกตัวอย่างประสบการณ์อื่นๆ ซึ่งอาจจะไม่ใช่เกิดกับผมนะ อาจจะพูดถึงภาพกว้างๆเนี่ย บางท่านบอกว่าเคยมีประสบการณ์ที่อาจจะโกรธหรือเกลียดใครมากๆ ตั้งแต่วัยนู่นเลย โอ้โห มัธยม แล้วลืมไปแล้ว มัธยมนี่นานแล้วนะ ถ้าเกิดหลายท่านที่เป็นวัยทำงาน ผมถือว่านานแล้วล่ะ ลืมไปแล้ว แต่อยู่ดีวันดีคืนดีก็ฝันครับ ฝันว่าโอ้ยเนี่ยมาเจอเพื่อนคนนี้อีกแล้ว หรือบางทีเป็นไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่บุคคลนะเป็นสถานการณ์ที่ท่านรู้สึกว่าไม่พึงพอใจ สถานการณ์ที่มันทำให้รู้สึกเหน็ดเหนื่อย บางทีก็ฝันว่าโอ้ต้องกลับมาอยู่สถานการณ์แบบนั้นอีกแล้ว ต้องกลับมาเรียนแบบนี้อีกแล้ว ต้องมาฝึกแบบนี้อีกแล้ว อย่างเงี้ยมันก็จะย้อนกลับมาได้อ่อนรูปของความฝันงั้นสังเกตไหมครับว่าประสบการณ์ของเราเนี่ยเราอาจจะจำมันได้แต่ความรู้สึกที่มันหายไปไม่ได้หายไปไหนนะมันลงมาอยู่ในจิตไร้สำนึกหรือแม้แต่ความรู้สึกทางบวกเช่นประเภทเคยไปรักใครชอบใครหลงไหลใครไว้เวลามันผ่านไป สาวคนนั้นนะครับหรือหนุ่มคนนั้นเนี่ยอาจจะมีครอบครัวไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกแล้วไม่ได้เจอกันอีกแล้วแต่วันดีคืนนี้ก็ฝันเป็นภาพจำเดิมๆแต่อาจจะไม่ใช่เหตุการณ์เดิมมาเจอกันใหม่มีความรู้สึกสุขใจที่แบบนี้ก็คือสิ่งที่ถูกเก็บไว้ในจิตไร้สำนึกซึ่งต้องบอกว่าจิตของมนุษย์นั้นเนี่ยถ้าเราพูดตามทฤษฎีของมันนิดนึงแล้วกันไม่สอนทฤษฎีมากนะท่านต้องไปเรียนในมหาวิทยาลัยนะครับ หยิบขึ้นมานิดหนึ่งจิตของมนุษย์นั้นแบ่งเป็น3ระดับถ้าเราพูดแบบซิกมันฟรอยด์เนอะระดับแรกคือจิตสำนึกสิ่งที่เรารู้ตัวโดยทั่วไปเช่นวันนี้ผมพูดกับท่านอยู่ผมรู้ตัวผมยกมือข้างขวานะในจออาจจะตรงกันข้ามนะผมก็รู้ตัวนะครับแต่ในสิ่งที่นี่คือจิตสำนึกนะรู้ว่าพูดอะไรรู้ว่าทำอะไรรู้ว่ายกมือขวา รู้ว่ายกมือซ้ายอ่ะแต่พอเป็นจิตระดับรองลงมา pre-conscious mind บางตำราก็เรียก เป็นอะไรล่ะเป็น subconscious mind แต่จริงๆถ้าเราพูดตามทฤษฎีให้ถูกต้องคือ pre-conscious mind จิตก่อนรู้สำนึก ถ้าเปรียบเหมือนรูปภูเขาน้ำแข็งภูเขาน้ำแข็งเนี่ยส่วนตรง conscious mind จิตสำนึกเนี่ยคือสิ่งที่พ้นน้ำสิ่งที่เราเห็นเป็นว่ามันเป็นอะไรเป็นอย่างไร จิตก่อนรู้สำนึกคือสิ่งที่ส่วนที่พ้นน้ำส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งอยู่ใต้น้ำเห็นบางส่วนไม่เห็นบางส่วน บางตำราก็เรียกแปลเป็นไทยว่าจิตกึ่งรู้สำนึกอันนี้แปลตามการตีความหมายบางตำราก็ไปแปลว่าจิตใต้สำนึกคือมันอยู่ใต้คำว่าสำนึกลงมาแต่ผมขอเรียกให้ถูกคือจิตก่อนรู้สำนึก pre-conscious mind ในจิตส่วนนี้เนี่ยก็มีความสำคัญครับแต่เป็นจิตที่เราสามารถระลึกรู้ได้แต่ต้องใช้เวลาในการทบทวนหรือต้องตั้งสติในการสังเกตเช่นหากวันนี้เดินคุยกันเดินคุยกันเดินคุยกันเราไม่รู้หรอกว่าเราก้าวขาขวาหรือขาซ้ายอยู่ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้เลยแต่พอเราเริ่มสังเกตปั๊บอ๋อฉันก้าวขาขวาอยู่เช่นเดียวกันผมคุยกับทุกท่านผมยกมือแบบนี้พูดแบบนี้แต่ก็ไม่ได้สังเกตว่าขาตัวเองทำอะไรนะหรือเรื่องของถามว่าเมื่อเช้าทานอะไรมา ต้องนึกแป๊บหนึ่งว่าทานอะไรถึงจะคิดออกแบบนี้ครับคือจิตก่อนรู้สำนึกต้องใช้เวลาในการดึงเอาความจำนั้นกลับมาแต่จิตไร้สำนึกคือพื้นที่กว้างใหญ่ที่อยู่ข้างล่างจิตก่อนรู้สำนึกและสิ่งเหล่านี้มันเก็บจำเอาประสบการณ์ความคิดความรู้สึกต่างๆของเราไว้งั้นวันนี้เราจะมาสั่งจิตเพื่อเปลี่ยนจิตไร้สำนึกข้างล่างและมาสะท้อนขึ้นสู่ข้างบนทำให้พฤติกรรมเรานั้นเปลี่ยนไป สังเกตไหมครับว่าจิตไร้สำนึกมีความสำคัญอย่างไรยกตัวอย่างง่ายๆนะ หลายท่านเนี่ย ไม่ชอบงานตัวเองเลยไม่ชอบงานตัวเองเบื่อมากอยากออก อันนี้ผมเจอจากหลายท่านไม่ได้เจอจากการพยากรณ์ดวงชะตานะเจอจากคนรู้จักนั่นแหละหรือแม้แต่ตัวผมเองก็มีนะความรู้สึกเหล่านี้คนธรรมดามนุษย์ทุกคนเนี่ยมันมีเรื่องความคิดความรู้สึกในทางลบอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าเราจะจัดการกับมันอย่างไรหลายท่านเนี่ยบอกว่าโอ๊ยเบื่องานเมื่อไรมันจะเลิกงานเมื่อไรจะออกเมื่อไรจะได้งานใหม่เซ็งเหลือเกินบ่นทุกวันบางท่านบอกไม่เคยบ่นเลยเรื่องงานบ่นกับภรรยาที่บ้านโอ๊ย แก่จังเลยอ้วนจังเลยอะไรก็ตามทุกท่านครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยพยายามเตือนตัวเองนะอย่าพูดอย่าไปบ่นอย่าไปคิดถึงมันมากพยายามวางมันให้ได้เพราะอะไรสิ่งที่กำลังบอกกับตัวเองทุกวันเนี่ยมันลงมาในจิตไร้สำนึก วันหนึ่งแม้สถานการณ์ในเรื่องงานเนี่ยมันจะดีขึ้นแล้วหรือแม้ถ้าเกิดเมื่อกี้เป็นเรื่องคู่ชีวิตของท่านเนี่ยวันหนึ่งเกิดสมมุติไปฟิตหุ่นไป ทำหน้ามาสวยงามหล่อเหลาขึ้นแล้วแล้วแต่ว่าท่านเป็นคู่ครองท่านเป็นใครอย่างไรเนาะดีขึ้นแล้วแต่สิ่งท่านโปรแกรมมันในจิตตัวเองมันไม่ได้หายไปนะ มันก็สะท้อนออกมาในส่วนที่ท่านเป็นเช่นสมมุติว่าแฟนท่านเนี่ยอาจจะเคยอ้วนทุกวันนี้ไปลดหุ่นมาแล้วท่านก็จะพูดออกมาว่าเอ้ย ไอ้อ้วนอะไรอย่างเงี้ยสมมุติมันติดปากพลั้งปากแล้วไม่ได้เป็นไอ้อ้วนในเชิงน่ารักหยอกล้อกันแต่มันจะเป็นไอ้อ้วนหรือแบบเฮ้ยเซ็งอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะออกมาในการพลั้งปากของท่านรวมถึงการแสดงออกหรือความวิธีคิดของเราที่มีต่อสิ่งที่เราพยายามบอกตัวเองทุกวันเนี่ยมันมีผลดังนั้นเนี่ยต้องพยายามเปลี่ยน ต้องพยายามบอกตัวเองใหม่ครับเทคนิควิธีการที่สั่งจิตของเราคือต้องบอกตัวเองใหม่บอกตัวเองเนี่ยผมแนะนำท่าน2วิธี1คือมองในกระจกแบบนี้เลยวิธีแรกเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะมันจะดูน่ากลัวสักนิดนึงนะแต่มันเป็นวิธีที่ได้ผลมากเลยมองกระจกสมมติเป็นกระจกสองหน้านะเนี่ยผมมองกล้องสมมติเป็นกระจกสองหน้าบอกตัวเองนะครับว่า ฉันมีความสุขฉันมีความสุข ฉันอะไรก็ตามบอกอยากบอกอะไรตัวเองบอกไปเลยฉันเป็นคนมีความสุขไม่ได้หลอกตัวเองนะแต่กำลังโปรแกรมจิตอยู่ งั้นท่านสามารถไปบอกกับอะไรเรื่องงานฉันมีความสุขในงานฉันมีความสุขในงาน งานนี้ดีงานนี้ดีบอกไปเลยครับบอกแบบนี้แต่อย่าบอกอะไรที่มันเป็นเชิงนิเสธนะอย่าบอกปฏิเสธเช่น อะไรล่ะ งานไม่หนักไอ้บอกอย่างเงี้ยห้าม แต่บอกงานหนักก็ไม่ได้นะนี่ยิ่งหนักเลยนะห้ามบอกงานไม่หนักต้องบอกว่างานดีงานดีงานดีบอกอะไรที่เป็นเชิงบวกอย่าบอกอะไรที่มันมีคำว่าไม่มาคั่น มันจะได้ผลมากกว่าพยายามลองบอกดูครับแต่บอกว่าอุ๊ยถ้าพูดกระจกนี่มันดูโรคจิตมากเลยก็อย่าทำแต่พยายามที่จะบอกตัวเองโดยวิธีการคิดไม่ต้องพูดออกมาหรอกหรือบางทีการบ่นนะเปลี่ยนคำบ่นในเชิงลบเป็นคำบ่นในเชิงบวกเช่น เฮ้ยงานนี้มันมันดีว่ะเฮ้ยงานนี้มันท้าทายว่ะเฮ้ยงานมันก็สนุกดีนะพยายามบอกแบบนี้อันนี้คือผมยกตัวอย่างเรื่องงานครับงั้นเรื่องอื่นๆนะท่านเอาไปประยุกต์ใช้ ทุกท่านครับดังนั้นวันนี้เนี่ยอย่าใช้กับแค่เรื่องการงานหรือเรื่องความรักเท่านั้นแต่จงใช้กับเรื่องราวอื่นๆที่เรานั้นรู้สึกไม่พอใจในชีวิตประจำวันด้วยว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องรถติดเรื่องของการเมืองเรื่องของอะไรก็ตามในโลกใบนี้เนี่ยที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขอยู่ ต้องบอกแบบนี้ว่าไม่ว่าเราจะบ่นแค่ไหนไม่ว่าเราจะเขียนแค่ไหนไม่ว่าเราจะระบายกับใครแค่ไหนเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้สิ่งที่เราเปลี่ยนได้มีเรื่องเดียวคือเปลี่ยนใจเราครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญลองใช้สิ่งเหล่านี้ลองบอกใจตัวเองดูไม่ได้บอกให้ไปชอบ สิ่งที่ท่านไม่ชอบไม่ต้องบอกให้ชอบนะอันนี้นิดนึงนะแต่พยายามเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อมันเช่นบอกโหเรื่องนี้ไม่ชอบเปลี่ยนไม่ได้จริงก็พยายามบอกว่ามันมีมุมบวกอย่างไรบ้างหรือท่านพยายามบอกด้วยความเข้าใจว่ามันก็เป็นเช่นนี้เดี๋ยวมันก็จะอะไร พยายามบอกตัวเองให้มันเกิดมุมในความเข้าใจเอาละครับตรงนั้นเมื่อกี้คือเรื่องที่ผมอธิบายโดยกว้างกลับมาสู่การสั่งจิตเพื่อทำให้เกิดความสำเร็จบ้างสั่งจิตให้เกิดความสำเร็จท่านอาจจะไปเรียนอะไรกับใครไม่รู้ท่านเขาจะพูดเรื่องกฎแรงดึงดูดพลังจักรวาลผมไม่ทราบผมไม่ได้เรียนเรื่องราวเหล่านั้นผมเน้นกับท่านแบบนี้ผมอาจจะ take course นู่นนี่นั่นแต่ไม่ได้ take course พวกนี้เนาะ take course อะไรที่มันอาจจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการให้คำปรึกษาและเทคนิควิธีการ แต่ไม่ take course แบบนี้ก็ไม่สามารถอธิบายได้แต่คุยกันแบบนี้ว่า ไม่ต้องคิดอะไรมาก บอกตัวเองครับถ้าวันนี้ท่านทำอาชีพสักอาชีพหนึ่งหรือท่านมีเรื่องราวท่านต้องการจะสำเร็จให้ได้จงบอกตัวเองว่าฉันทำได้แล้วก็บอกมันทุกวัน เมื่อท่านบอกมันทุกวันท่านจะทำได้สำเร็จเชื่อผมไหม หลายครั้งหลายสิ่งที่ทำไม่สำเร็จเพราะกรอบความคิดเราและวิธีการคิดของเรานั้นเป็นปัญหาและเป็นอุปสรรคผมบอกทุกท่านแบบนี้ก็พยายามบอกตัวเองด้วยเช่นกันนะกำลังบอกตัวเองอยู่ นี่เป็นเรื่องจริงครับ บางเรื่องเนี่ยเรามีความกลัวเรามีความไม่มั่นใจเช่น ลองสังเกตดูท่านใดเนี่ยทำงานประจำมายาวนาน พอสถานการณ์โควิดเกิดขึ้น แล้วการงานอาจจะไม่ได้ทำงานประจำเหมือนเดิมอันนี้เกิดปัญหาเกิดความกลัวหลายท่านเกิดความกลัวว่าทุกคนเคยอยู่ในกรอบ แม้ว่างานในกรอบมันจะยากแค่ไหนจะต้องไปเรียนรู้เรียนอะไรเพิ่มเติมอย่างไรไม่เคยกลัวเพราะมันอยู่ในกรอบที่คุ้นชินหรือคุ้นเคยรู้สึกปลอดภัยอยู่แล้วแต่พอวันนึงต้องมาเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย หลายคนกลัวแต่เห็นไหมครับว่าหลายคนก็สำเร็จได้แต่ก็มีคนที่ไม่สำเร็จเหมือนกันนะสิ่งสำคัญปัจจัยหนึ่งไม่ใช่แค่การเรียนรู้ทักษะไม่ใช่แค่การเรียนรู้ความรู้ไม่ใช่แค่การทำการตลาดแต่สำคัญคือวิธีคิดของท่านสิ่งที่ท่านโปรแกรมใจตัวเองท่านโปรแกรมว่าอย่างไรสังเกตไหมว่าในงานประจำเนี่ยบางทีมันมีส่วนที่ยากมากเลยนะมีส่วนที่กดดันท้าทายเร่งรีบท่านต้องรับมือทั้งเรื่องงานเรื่องคนเรื่องเวลาและทรัพยากรที่จำกัดแต่ท่านทำได้แต่ทำไมพอเป็นงานส่วนตัวทำไม่ได้นั่นเพราะว่าอะไรครับเราโปรแกรมใจเราไว้อย่างไรนั้นพยายามบอกตัวเองว่าทำได้และทำสำเร็จลองดูนะทำทุกๆวันแล้วเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไปหลายอย่างชีวิตจะเปลี่ยนไปจริงๆเช่นผมเองยกตัวอย่างให้ทุกท่านทราบเลยว่า อดีตเนี่ยผมไม่สามารถจะพูดหน้าจออะไรอย่างนี้ได้ไม่สามารถพูดต่อหน้าชุมชนได้ แต่พอวันหนึ่งเนี่ยผมมานั่งคิดแล้วว่าผมจะปล่อยตัวเองเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ ถ้าย้อนไปสมัยเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยแม้เป็นประธานชมรมกีฬาเนี่ยแต่พอให้ไปพูดข้างหน้าเนี่ยไม่ไหวนะ แข่งกีฬาแข่งได้สอนกีฬาให้กับรุ่นน้องสอนได้แต่ให้ไปพูดบนเวทีพูดไม่ได้อันนี้พูดจริงๆแต่ทำไมวันหนึ่งถึงกลายเป็นวิทยากรได้เพราะวิธีคิดเราเปลี่ยนครับผมมองว่าเราฝึกได้อย่ามาบอกเฮ้ยดาวพุธสวยก็เลยทำได้อันนั้นเป็นเรื่องหลักการทางโหราศาสตร์แต่กำลังจะพูดว่า หากคิดว่าทำได้มันก็ทำได้ แต่หากคิดว่าไม่ได้คิดว่ามันน่ากลัวมันก็น่ากลัวมันก็ทำไม่ได้งั้นสิ่งที่ท่านบอกตัวเองเป็นสิ่งสำคัญวันนี้พยายามบอกตัวเองทุกวันในสิ่งท่านอยากทำให้มันสำเร็จแล้วบอกว่าฉันทำได้ฉันสำเร็จเดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยไปพูดเรื่องการคิดบวกกันว่าคิดบวกแบบไหนที่เป็นการบวกจริงๆไม่ใช่บวกแบบฟุ้งซ่านเพ้อเจ้อไม่ใช่บวกแบบโอเวอร์แล้วไม่มีประโยชน์นะครับแต่คลิปนี้พูดแบบนี้ก่อนว่าสั่งจิตตัวเองก่อน ขั้นแรกสั่งจิตตัวเองก่อนว่าฉันทำได้ฉันทำสำเร็จเรื่องนี้ฉันทำได้มันไม่ได้ยาก หลายท่านบอกว่าวันนี้เนี่ยอุ๊ยเรียนมาเนี่ยมันง่ายให้ไปเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกไม่กลัวเลยทำวิจัยเป็นแค่เรื่องง่ายๆจะทำ thesis กี่เล่มเป็นเรื่องง่ายๆแต่ถ้าให้ทำงานจริงกลัวยาก แต่พอวันหนึ่งท่านได้เรียนรู้เรื่องงานท่านจะรู้ว่ามันก็ไม่ได้ยากเห็นไหมครับทุกอย่างมันอยู่ที่วิธีคิดของเรา เพียงแต่วันนี้ท่านคิดอย่างไร และโปรแกรมจิตใหม่แล้วหรือยัง งั้นโจทย์วันนี้อย่าลืมไปสั่งจิตตัวเองว่าอยากสำเร็จเรื่องไหนบอกตัวเองว่าสำเร็จเรื่องนั้นแล้วทำได้ครับพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ